ติดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเพจ Natural Joy Vision นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะนี้ เสียงน่าจะได้ยินกันนะคะยังไงถ้าใคร เข้ามาชมก็ติดตามพวกเราสักนิดหนึ่งนะคะแต่ว่ายังไงก็ดูย้อนหลังได้นะคะเพจ Natural Joy Vision นะคะเกี่ยวกับการฟื้นฟูดวงตานะคะวันนี้นะคะเรายังอยู่กับ Jane Optical อะค่ะซึ่งเป็นอีกแขนงหนึ่งนะคะของที่เราทำกันนะคะนี่มีหนึ่งท่านเข้ามา ฟังนะคะ จริงๆแล้วนอกจากเรื่องของการฟื้นฟูดวงตานะคะนี่เราให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของแว่นตาด้วยนะคะจริงๆวันนี้ยามบ่ายสี่เนี่ยมันเป็นยามที่แบบว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานกันแล้วนะคะหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย อาจจะฟังดู หนักนิดนึงแต่ว่า คุณปิ๊กนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านแว่นตาบอกว่าประดับความรู้นิดนึง <laughs> ขอใช้ความว่าประดับความรู้ในช่วงบ่าย4 โมงเย็นนะคะ ถ้านึกถึงเรื่องแว่นตานะคะ วันนี้เรื่องที่อยากจะพูดคุยก็คือเรื่องของ progressive lens นะคะ เราอาจจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วนะคะ progressive lens ก็คือเป็นแว่นสายตาสำหรับผู้สูงวัยนะคะในวัย 40 ขึ้นไปนะแต่เมื่อกี้แอบบอกว่าคุณปิ๊กบอกว่าจริงๆ30 ปลายๆนี่ใส่ได้แล้วนะคะแต่ว่าถ้ามาทำกับ Natural Joy Vision อาจจะยังไม่ต้องรีบใส่ขนาดนั้นนะคะอันนี้เดี๋ยวทักทายกับคุณปิ๊กนิดนึงหัวข้อ Progressive Lens ซึ่งเป็นหัวข้อที่หนักเลยสำหรับบ่าย4 โมงเย็นนี้ทำยังไงให้มันน่าฟังนะคะ
ก็เอาแบบเรามาคุยกันแบบ สบายๆแล้วกันนะคะ ก็ จะมาคุยว่า เลนส์ที่เรา ขายดีอยู่ในปัจจุบันนะคะแต่ซึ่งเป็นเลนส์สัญชาติไทยด้วยนะคะ ไม่ได้ว่าเป็นเลนส์แบรนด์นอกแต่อย่างใด แต่ว่าคุณภาพเนี่ยก็ไม่แพ้กับเลนส์ต่างประเทศเลยนะคะ ก็ตัวนี้คุณภาพเกินราคานะคะ เนื่องจาก feedback กลับมาจากลูกค้าที่นำไปใช้งานจริงนะคะ ก็คือ เรา นำเทคโนโลยีจากเยอรมันนะคะ เข้ามาในเลนส์ตัวนี้ที่จะพูดถึงก็คือจะเป็นแบรนด์ของดูรานะคะ ดูราเลนค่ะ
Progressive Lens ที่เราอาจจะเคยได้ยินอาจจะเป็นพวกโฮย่า Essilor ใช่ไหมคะแล้วแบรนด์เมืองนอกทั้งนั้นเลยแต่จริงๆแล้ว เราสัญชาติไทยเราก็ เขามาบอกว่าจริงๆมันมีอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่เราเรียกกันว่าดูลาเลนเนี่ยนะคะเป็นของบริษัทของกลุ่ม TOG หรือว่า Thai Optical Groups นะคะซึ่งเก่าแก่มากเลยก็อยู่กับเมืองไทยน่าจะ40กว่าปีแล้วนะคะก็เราใช้แบรนด์นี้ค่ะในของ Jane Opticals นะคะก็เป็นแบรนด์ที่ผลิตเลนส์ที่ มีมาตรฐานที่ดีแล้วน้องเขาก็บอกว่า นำเทคโนโลยีจากเยอรมันนะคะมาใช้มันดียังไงอะคะ
ก็ตัวนี้นะคะเราจะพูดถึงรุ่นแรกก่อนนะคะที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งนะคะตัวนี้ไม่แพ้กับแบรนด์ต่างประเทศนะคะตัวนี้ Infinity ค่ะ เขาจะนำเทคโนโลยีมานะคะหลักๆก็คือเทคโนโลยี wavefront นะคะ wavefront เนี่ยจะช่วยลดแสงที่ฟุ้งกระจายนะคะข้อดีก็คือช่วยให้มองภาพได้คมชัดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวที่2เทคโนโลยีที่นำเข้ามาใส่ในเลนส์ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็น Freeform Backsight นะคะ เทคโนโลยี Freeform Backsight จะช่วยในเรื่องของมุมมองของภาพที่กว้างขึ้นนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Variable Inset นะคะ ก็คือค่าการเบนตาหรือว่าเหลือบตามองด้านล่างแค่นั้นนะคะก็คือมันจะไม่ fix เหมือน progressive ทั่วไปนะคะตัวนี้มันจะ สามารถปรับได้ยืดหยุ่นได้ตามค่าสายตาของแต่ละบุคคลค่ะตัวนี้มันคือข้อดีค่ะคือไม่ fix ที่ 2.5 เหมือนเลนส์ progressive ทั่วไปค่ะ
2.5 คืออะไรอ่ะ
ก็ 2.5 มิลโดยปกติก็คือค่าการเบนตาอยู่ใน fix อยู่ช่วงนี้ค่ะก็คือช่วงที่ว่า ลูกค้าเหลือบมองด้านล่าง
ค่ะ นี่พูดถึง progressive lens นะคะขอทักทายสวัสดีคุณต่ายนะคะนี่คุณต่ายยังอายุน้อยอยู่ตอนนี้เราคุยกันเรื่องของ progressive lens นะคะ progressive lens ของกลุ่มผู้สูงวัยนะคะแว่นตานี้ก็อย่างที่บอกว่าเขานำเสนอเลนส์สัญชาติไทยที่เป็นของ TOG Group ก็คือ Thai Optical Groups นะคะ เลนส์ของ Dura Lens นะคะซึ่งมียี่ห้อที่คุณปิ๊กบอกว่า Infinity นะคะก็คืออันนี้ที่ว่าแนะนำไม่ว่าจะเป็นมุมมองของเลนส์ที่ทำให้เห็นกว้างขึ้นแล้วก็คมชัด
มากขึ้น
มากขึ้นนะคะเวลาปรับตัว ใช้
การปรับตานี่ก็คือ
ต้อง กี่วันคะ
โดยปกติก็ถ้าคนที่ไม่เคยใช้อาจจะใช้เวลา1 ถึง 1 อาทิตย์นะคะไม่เกินนี้แต่สำหรับเลนส์ตัวนี้อาจจะปรับตาได้ง่ายกว่าค่ะก็ประมาณ5 วันอย่างช้านะคะ
5 วัน
ใช่ค่ะสำหรับคนไม่เคยใช้
เดี๋ยวขอแอบพูดนิดนึงถ้าเป็นคนที่ขี้โมโหขี้จุกจิกอย่างเงี้ย <laughs> คุณปิ๊ก ควรใส่ progressive lens ไหมคะอันนี้ อุปนิสัยใจคอมันเกี่ยวไหม
มันขึ้นอยู่เกี่ยวเหมือนกันค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าอยากจะใส่ไหมอยากจะฝึกไหมอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าคนที่เปิดใจยอมรับว่าอยากจะใช้งานแบบนี้ก็คือ
เขาบอกว่าเกี่ยวแล้วนะ
ก็สามารถฝึกได้ค่ะ
จากขี้โกรธนี่จะโกรธน้อยลง <laughs> หรือว่าไม่ควรใส่
<laughs>
progressive lens เลยจะหงุดหงิดมากขึ้น
ก็มันตัวนี้มันช่วยให้ฝึกตาได้ง่ายขึ้นไม่ต้องแทบไม่ต้องปรับตัวเลยค่ะตัวนี้มีความ smooth มากกว่าเลนส์ตัวเดิม
โอเค สวัสดีนะคะคุณต่ายค่ะ ราคาล่ะคะแอบบอกได้ไหมมันขึ้นต้นประมาณเท่าไหร่
สำหรับรุ่น Infinity นะคะ ตัวนี้คุณภาพเกินราคาเลยค่ะ ก็เริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 บาทนะคะ ตัวนี้ ส่วนลดของเราก็ยังมีนะคะก็
แล้วค่าสายตามันเท่าไหร่ถึงจะ 7,000 บาทได้
ตัวนี้ ก็เริ่มที่00เลยค่ะ00แอดอย่างเงี้ยได้เลยตัวนี้
ก็ แอดบวก1บวก2
ได้ค่ะ ประมาณนี้ได้เลย
ก็จะเป็นกลุ่มสายตายาวนะคะแล้วก็ทั้งรวมทั้งสายตาสั้นด้วยที่ถอนค่าสำหรับเวลาดูตัวเล็กๆนะคะ ก็มีส่วนลดด้วยนะคะอีกเลนส์หนึ่งที่อยากจะบอก
ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะคะจะเป็น
แรงขึ้นไปอีกนิดนึง
รุ่นที่อัปเกรดมาจาก Infinity นะคะ ก็ยังคงเป็น Dura Lens นะคะ เป็นแบรนด์เดียวกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมา ก็คือจะพัฒนามาจากรุ่น Infinity นะคะ ตัวนี้เทคโนโลยีต่างๆ ก็ยังคงเป็น Infinity เหมือนเดิม แต่จะเพิ่มเติมเข้ามาก็คือพวก ค่าพารามิเตอร์นะคะ ค่าพารามิเตอร์เราสามารถระบุเข้าไปได้เลย ตัวนี้เฉพาะบุคคลค่ะ จะวัดจากไม่ว่าจะเป็นมุมเทหน้าแว่นนะคะ ความโค้งหน้าแว่น
ยี่ห้อมันชื่ออะไรคะ
เป็นรุ่น IDO ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ค่าพารามิเตอร์นะคะ จะวัดจากความโค้งหน้าแว่น มุมเทหน้าแว่นนะคะ แล้วก็ค่า ระยะห่างระหว่างกระจกตาจนถึงเลนส์แว่นตาค่ะ ตัวนี้จะวัดเฉพาะบุคคลนะคะ ก็จะช่วยให้ได้
มันต่างกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ต่างกันตรงนี้
ที่บอกว่า ถ้านึกถึงการไปตัดชุดใช่ไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้อย่างเช่นเหมือนเราไปซื้อชุดนะคะเปรียบเทียบได้นะคะ กับเลนกับเราไปซื้อชุดนะคะ ชุดที่มันเป็น สำเร็จรูปส่วนกับชุดที่เรา
ไซส์ S M L X L
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็กับชุดที่เราไปสั่งตัดโดยเฉพาะตัวนี้ก็จะเปรียบเหมือนตัวนี้เลยค่ะ เหมือนเลนตัวนี้เลยค่ะ ก็คือ
ค่ะคือแบบว่าให้
เฉพาะบุคคลเข้ามา
กรอบหน้าเราดวงตาเรามุมเทมุมอะไรเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ จะวัดจาก
เปรียบเหมือนกับเวลาเราไปตัดชุด
ใช่ค่ะ
<laughs> เข้าเอวนิดนึงแขน
ใช
ป่ระมาณยาวเท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหมคะก็คือมีความละเอียดมากขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ เพิ่มความละเอียดมากยิ่งขึ้น
นะคะ
ความแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ
ราคาก็แรงขึ้นอีกนิดนึง
ก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงอะค่ะเริ่มต้นที่ 10,000 บาทค่ะ ตัวนี้ก็ยังมีส่วนลดให้นะคะ จากราคาเดิมค่ะ โอเค
ก็เราคุ้นชินกับคำว่า progressive lens ตามมาด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงนะคะอันนี้ก็คือเขาก็พูดในเรื่องของ facts หรือว่าให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับทั้งเรื่องของเลนส์ที่พูดไปแล้วนะคะแล้วก็นำเสนอสินค้าแบรนด์เลนส์ไทยด้วยซึ่ง feedback ก็ดีเพราะว่าลูกค้าใช้ก็ แบบ
มี feedback กลับมาค่ะว่าคุณภาพมันคุ้มค่ามากคุณภาพคุ้มเกินราคานะคะ
ค่ะ คุ้มกับราคานะคะ
ด้วยเทคโนโลยีที่นำเข้ามานะคะ
ค่ะ ในเรื่องของราคาซึ่งบอกไปแล้วนะคะ ก็อันนี้เราอยู่ในเพจของการฟื้นฟูดวงตานะ <laughs> ทำไมมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของแว่นและ progressive lens นะคะจริงๆเราเป็นเพจที่เราสามารถที่จะให้ความรู้ ในเรื่องของทั้งเรื่องของการฟื้นฟูดวงตาแล้วก็แว่นตาด้วยนะคะแต่สิ่งที่อยากจะบอกคือคนที่มาฟื้นฟูดวงตานะคะเขาก็จะต้องมีการลดการใส่ progressive lens นะคะลงนะคะบางคนสามารถปรับตัวได้สามารถ ค่อยๆเลิกใส่นะคะแล้วก็ใส่จาก single lens หรือว่าแค่อ่านหนังสือก่อนนะคะแต่บางคนยังปรับไม่ได้หรือว่ามาด้วยค่าสายตาที่เยอะอย่างเช่นบวก400บวก600นะคะค่า add ทวีคูณไปอีกแล้วเขาก็ใส่ progressive lens มากลุ่มนี้เราก็ให้เลือกว่าเขาสามารถยังคงใส่ progressive lens แต่ว่าเป็นค่าสายตาที่ลดลงนั้น ที่บอกก็เดี๋ยวเราก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ซึ่งราคาย่อมเยาวกว่าแล้วก็จะมีส่วนลดด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องตัดแว่นอีกค่ะในอีกสัก 2-3 อาทิตย์เพราะเดี๋ยวการฝึกตาเขาก็ทำได้ดีขึ้นนะคะก็ลดค่าแว่นอันนี้คุณปิ๊กเห็นด้วยไหมคะว่า ก็เป็นอย่างนี้ก็ได้ก็สามารถที่จะยังคงใส่ progressive lens
ใช่ค่ะก็ยังเป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะสำหรับคนที่ยัง
ติด
ใช่ค่ะยังต้องใช้งานในชีวิตประจำวัน ก็ยัง
ถ้าใส่สองชั้นมันดูไม่สวยหรือว่า
ถ้าอย่างเลนส์สองชั้นมันจะมีภาพกระโดดระยะกลางนะคะก็คือเลนส์สองชั้นน่ะแล้วมาเลนส์สองชั้นมันจะมองได้แค่สองระยะก็คือมองระยะอ่านหนังสือแล้วก็มองไกลส่วนระยะกลางมันจะหายไปเลยมันกระโดดไปเลยค่ะซึ่งมันจะไม่สะดวกเหมือน progressive lens ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มุมมองแล้วก็ความสวยงามมันก็เทียบกันไม่ได้ด้วยแล้วก็ บ่งบอกถึงอายุด้วยค่ะสำหรับเลนส์สองชั้นนะคะเออค่ะ
อ๋อ บ่งบอกถึงอายุใช่ไหมคะมันเห็นชัดเจนมันมีแบบอยู่ดีๆก็มีเลนที่มันนูนๆหนาๆขึ้นมาตรงข้างล่างนะคะนี่ถ้าใครสนใจก็
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ได้ฝึกตาก็เข้ามาที่ตรงนี้โดยตรงเลยก็ได้ แต่ถ้าฝึกตาเราก็จะได้ดูแลถนอมดวงตาด้วยเราได้ฝึกแล้วก็สามารถที่จะค่อยๆลดละการใส่แว่นได้พึ่งพาแว่นแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะบ่งบอกถึงอายุเพราะเราแน่นอนค่ะสิ่งที่เราปรารถนาสูงสุดก็คือการลดการใส่แว่นนะคะเป็นยังไงคะยามบ่าย 4 โมงกับหัวข้อหนักๆเช่นนี้นะคะ คุณต่ายขอบคุณนะคะยังนั่งฟังอยู่นะคะก็ ยังไงเดี๋ยวหัวข้อครั้งหน้าเตรียมที่มันแบบว่า <laughs> เหมาะกับวันอาทิตย์นิดนึงนี่
อ่า ก็ ถ้า หัวข้อต่อไปเดี๋ยวก็อาจจะซอฟต์ลงมานะคะเออเดี๋ยวจะหา
ค่ะ ขอให้ทุกคน happy นะคะกับช่วงเย็นวันอาทิตย์นะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ